ตี้คามุย กูจัดให้
When lives are on the line,
It's hero time.
Ben ten.
สิ่งมีชีวิตที่เร็วที่สุดในโลก
เด็ดทีเด็ดทีเด็ดตัวเนี้ยทีเด็ด
เร็วที่สุด
เอ้ยต้องเอ้ยถ้าเร็วที่สุดก็ต้องให้อยู่เหนือเอ็กซ์เลนแล้วหรือเปล่า
ในเรื่อง จะเล็กอยู่นะวะเอาไปลดระดับ
ลดระดับ เอ้ยแต่ภาค Omniverse ไม่ใช้เลยนะไม่มีเลย เอาบิ๊กชิล
เบนได้ ไอเบนได้เป็น
คุณแม่
เบนได้มีลูก
เบนท้องก่อนวัยอันควร
อันนี้อะไรวะ อันนี้ให้เลย
อะไร Chromastone เอ้ย มันแพ้วิวแก๊กนะ
ไม่ ถ้าเกิดวิลแก๊กมันไม่มีถ้าเกิดวิลแก๊กมันไม่มีอาวุธอันนั้นน่ะมันชนะเว้ย
ไม่แต่ไดมอนเฮด
ไม่แต่ไดมอนเฮดมันสามารถดูดซับความเสียหายได้เกือบหมดเลย
ก็สู้นะแต่มันไม่แพ้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่อยู่เท่ากันเปล่าทำไม
ไม่ ถ้าเกิดมันมีไอตัวเนี้ย buff ให้อ่ะปัด
ไดมอนเฮดอยู่ต่ำกว่า
รังสีให้อ่ะแล้วปลดทีเดียวใส่วิลแก๊กวิลแก๊กอวสานแล้วนะ
ไม่แต่ไดมอนเฮดก็ต้องอยู่เท่ากันแล้วหรือเปล่าทั้งเนี้ย
มันคือมันคือเทพเจ้าของโลกไดมอนเฮดนะเว้ย
แต่มันแพ้ดาบโง่
เอ้ยมันแก่ง ก็พอ
ๆแต่มันตัวสลายเลยนะ
แต่มันกลับร่างใหม่ได้ไม่เป็นไรมันรวมร่างใหม่ได้
อ่ะยอมยอมก็ได้ยอมก็ได้ยอมก็ได้
อันนี้ฉลาดนะ
ชื่ออะไรไม่รู้ฉลาดเหมือนกัน จำไม่ได้ชื่อ หลายตัวนี่ลืมชื่อมาเลย
<laughs> ฉลาดฉลาดเท่าตอนนี้หรือเปล่าวะ
ฉลาดแท้แอดมันอ่ะ
โอเคงั้น
เอ้ยแต่มันช็อตไฟฟ้าได้เอ้ย ต่ำเกินต่ำเกิน
ไฟฟ้าได้เอาไปไฟฟ้า <laughs> เพิ่มความฉลาดไปบีแล้วกัน
สไปเดอร์มังกี้
ไอตัวนี้จะเก่งมากถ้าเกิดไปร่าง ultimate แต่ร่าง ultimate น่าเกลียดไป ให้ บีแล้วกัน ตัวนี้เหรอ
กรู เฮ้ย
ไปไป
ไม่ยอม
มันมันมันทะลุกำแพงได้แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่มีไอไอที่ไปจวนหัวมันนะ มันก็ ก็แค่เมือกเอา
เอ้ยเบนใช้บ่อยนะมันพิ้วด้วยนะ
ไม่แต่ถ้าเกิดมันโดนเอาไอเสาสัญญาณเอามันออกไปอ่ะมันจะขยับตัวไม่ได้
ก็เหมือน Chromastone เปล่า
สภาพ สภาพวิวแก๊กเหยียบเออบีบแตกอะเป็นจบล่างนะ
ก็เหมือน Chromastone อะโดนบีบแตกได้เหมือนกันอะ
ไม่อันนี้มันดูดซับความเสียหาย
โอ้
แค่มันโดดโดดโดดไม่ทัน
อันนี้ชื่ออะไรนะลืม ใช้บ่อยอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้อันนี้อย่างน้อยมันตัวลื่นไปอยู่ F ไหม
จริงเออ
เออมันตัวลื่นมันใช้หลบจากมือ <laughs> เอาหนวดต่อสู้
เฮ้ยมันเอามาใช้นวดต่อสู้เหรอจำบทไม่ได้
มัดแตก เออมันเอาเอาหนวดหนวดเป็นหมัดแล้วก็ต่อยอะ
กูต้องการขยะอีกสักตัว
ลิกกิ้งวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
มันคือขยะเว้ย
เอ้ย
มึงใช้เยอะที่สุดในเรื่องละ
ใช่
มึงอย่าเถียง
ขนาด
คนที่ดูทุกคนต้องรู้ว่ามัน เบนไม่รู้จะเลือกตัวอะไรมันจะอิบอีที่นี่ออกมา
ขนาดช่วยคนไฟไหม้ไม่ใช้ฮิตบาร์นะครับใช้แรด
ไม่ใช้ใช้นี่ไอ้เหี้ย
แรด
อ่ะเอาไปเลยพ่อพระเอกไอ้เหี้ยเอาแม่งจะเอาตัวอะไรไม่เอาไม่เอาที่นี่ กูเดือดเหลือเชื่อ
Ampfibian เหรอ
เอมฟีเบียน
มันคือบิ๊กคิวที่ปล่อยไฟฟ้าแทน ใช่มันล่องหนได้เหมือนกัน
ไม่มันคือมันคือตัวนี้แค่มันเป็นธาตุสายฟ้ามันคือตัวนี้
มันสามารถทะลุได้เหมือนบิ๊กคิวนะ
มันสามารถทะลุได้เหมือนไอ้ที่นี่เหมือนกันแค่ไอ้ที่นี่มันทะลุแล้วไอ้ที่มันทะลุไปมันจะละลาย
แต่มัน ไปอยู่เอไปไม่ก็เอสเฮ้ย
ไม่ให้ B เพราะมันมีเกาะแต่ถ้าเกิดมันไม่มี B มันจะไปอยู่ tier S
ถ้าไม่มีก่อให้อยู่เนี่ย
S
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ tier S อะจะไม่มีใครทำลายมันได้เลยเว้ยนอกจากบิชชิว มันจะกลายเป็นอาหารสำหรับบิชชิวเลยเว้ย
ทำไม
ตัวนี้น้ำนะ
ตัวต่อมา Water Hazard
ฮะเป็นน้ำ
สงกรานต์ต้องการคุณ ครับผม
กูให้ตัวนี้แล้วกัน มันอยู่สูงมันมันน้ำน้ำเยอะกว่าตัวเนี้ย
น้ำกันน้ำแข็ง
ขุดเจาะนะฮะดีมากสำหรับประเทศไทยขุดน้ำมัน
โอ้ว้าวเฮ้ยก็ต้องอยู่อยู่สีเปล่า อะไรอ่ะ มันทำอะไรได้มันหมุน
ก็อดซิลล่าไง เต่าอ่ะ
มันหมุนนะแค่หมุนนะ
มันคือเต่า เฮ้ยเสกพายุได้
คุณต้องการมาทำไมในเมื่อคุณมีพัดลมอยู่ที่บ้าน
อืมอันนี้
Fasttrack มันก็วิ่งเร็วอ่ะแต่
มันเร็วเหรอวะ
เป็น
อันนี้เร็วกว่านะเนี่ยอันเนี้ย
ก็แย่
มันสามารถเคลื่อนที่ในระยะข้ามโลกได้ภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินะเพราะมันหยุดเวลาไว้
แต่มันวิ่งทีนี่แบบเหนื่อยแทนอะ
โอเคตัวนี้แหละขยะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน Clockwork มันต้องสูงกว่านี้ป่ะมัน มันช่วยเหลือจักรวาลเลยนะ
มันแค่ล่องหนเว้ยในเรื่อง
ไม่หมายถึงตัวนาฬิกานาฬิกานาฬิกา
มันมันสู้คนได้สักตัวไหมมันสู้คนได้สักตัวไหมในเรื่อง
เอออันนี้สมควรแล้วไอ้กิ้งก่าเนี่ยแต่นาฬิกา มันกู้โลกเลยนะ จำไม่ได้เหรอที่แบบโดนเป็นเบนเทนโดนล้างจักรวาล
อ่ะนั่นแหละไป เอเลนเอสสู้ทุกอย่างแต่ย้อนเวลาได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้
ได้ได้ตอนมันมีตอนที่เป็นใช้ครั้งแรกอะย้อนเขื่อนแตกอะน้ำไหลกลับไปที่เดิม โอเคเอออย่างนี้ค่อยดีหน่อย คนบ้าที่ไหนเขาเอาโฟอาร์มไป god tier แค่มันต่อยเอเลียนเอ็กได้ใช่
เฮ้ยตรงนี้กินได้กับทุกอย่าง
เหมือนเหมือนอัพชักเลยไปอยู่ด้วยกัน
เอออัพชักอยู่ไหนวะให้ให้เอสละกัน
อยู่ยู เอส เอส
ไม่อัพชักบูดอันดับหนึ่ง
โอเคโอเค ตัวต่อไปครับจูลี่ลิกนักรื้อถอน
มันฉลาดนะแค่มันประกอบไม่เป็น
มัน มันก็ช็อตไฟฟ้ามันไฟฟ้ากี่ตัวแล้วเนี่ยเบน
ก็คนชอบ ในในสมัยก่อนมีแต่คนชอบใช่ให้แค่สมัยก่อน
ใช่แต่มันมี feedback แล้วไง
ใช่มันมี feedback ไงมันแหละเลยมันเลยเป็นแค่ A
เลโก้ใช้บ่อยจัดเลยแต่มันก็แค่เลโก้เปล่า
เห็นไอ้นี่ปะ เห็นนี่ เฮ้ยไม่คือมันจะโดนไดโนเสาร์กินเว้ยแต่ว่า เอ่อถ้าเกิดมันไม่โดนกินมันก็ต้องตกตกตกจากที่สูง
อ๋อไอตอนนี้มันอยู่บนยานปะ
ไอเนี่ย เออ
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วโอเคโอเคเปลี่ยนอะไรกัน
ส่วนไอเนี่ย แรงโน้มถ่วง
เกรฟเอ็กแท็ก
ก็ไอไอไอตัวนี้ถือว่าเป็นเหล็กนะเอาไป
ถือว่าเก่ง เฮ้ย
เดี๋ยวเป็นเหล็ก
ให้เอเอล่างก็ได้เอล่างเอล่าง ไม่ไม่เอเอหลังอะเอหลังเออ
ดูก่อนตัวไหนเป็นเหล็กบ้าง ไอตัวที่เป็นเหล็กต้องกลับมา
ทำไม ทำไม
ตัวที่เป็นเหล็กต้องกลับมา
ต่อไป Grasshopper
เออตัวนี้เอาไปเลย กระโดด
เอ้ยอย่างน้อยกระโดดได้ให้มัน F ไป
มันกระโดดไว้กระโดดไม่ไม่ไม่ได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กระโดดแต่หัวมันแข็งนะหัวมันแข็ง
มึงเคยชนะตัวอะไรบ้างบอกมา
ด็อกเตอร์แอนิมอล
ให้ก็ได้ ตัวเนี้ยไอตัวตัวนี้เอาไปเลย เห็นบทเอาบินได้เอาไปเลย
เอ้ย แค่น่ารักเฉยๆมันทำให้หลับได้ทำให้หลับได้
บินได้ เออตัวตัวตัวนี้เอาไป
เตะได้ นักมวย
เก่งกว่าตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่รู้แต่เห็นเขาบอกว่ามันเก่ง
อันนี้โทพิก อันนี้ เหมือนโกฟิกอะที่มันหน้าตาน่าเกลียดแล้วคนกลัวใช่
ใช่แต่เห็นเขาบอกเก่ง ส่วนตัวนี้
อันนี้ เหมือนกับฮิวมังกาซอมันดาวเดียวกัน
กู รังเกียจ
ทำไมมันเอามาแทนไอ้นี่ใช่ไหมเจ็ตเลย
ตัวนี้ก็เอาไป
กบ
สายลับ
แลบลิ้นได้เออ
มันมันมันแค่สายลับ
เฮ้ยสาวๆเขาอาจจะให้ ชอบก็ได้นะ
กบเนี่ยนะ <laughs> แต่ตัวเนี้ยนะ
ซิกมาโอ้อันนี้
อยากให้
ก๊อตไหม
เอาไปเลย มึงเอาไปโชว์ว่า feedback
อันนี้ปล่อยแก๊สได้ จริงอะตอมิกก็เก่งนะแต่ดีไซน์
อะตอมิกไอตัวนี้เก่งมากเก่งแบบเก่งเก่งกว่าบีบิ๊กอีก
ใช่แต่ดีไซน์มันยังไงไม่รู้อะ
ดีไซน์มันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างจะโง่มาก
มันเหมือนการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะจำไม่ได้แล้ว
เอาสภาพนะความแข็งแกร่งมันนะให้เทียบว่ามันเป็นแค่ลองไอเลนเอ็กก็พอ
ใช่มันคือตัวเก่งอันดับสอง
แต่แค่มันค่อนข้างที่จะนั่นแหละ
ไม่โดนใจ
โดนใจ
อ่ะแวมไพร์กับ
จบแล้ว
ไม่พูดเลย
ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ยแค่นี้ก็พอ
อ่ะโอเคครับทุกคนอ่า ก็
จบละจบคลิปละทุกคน
จบแล้วครับ อ่าเป็นไงบ้างก็กดไลค์กด dislike ได้นะ
สี